เห็นบ่เนาะ นี่ครับ นี่คือหากเพิ่นครับ นี่ นี่คือหากเพิ่น บอกง่ายๆว่าหากเพิ่นจะลอยนะครับ เราก็เลยต้องกลบโคน นี่เห็นบ่ครับ หากเพิ่นจะลอย เราก็เลยจำเป็นต้องกลบโคนนะครับนะ ไอ้ที่เขาเอิ้นโคนลอยโคนลอยนะครับ นี่ นะครับนี่หากเพิ่นนะครับเนี่ย มันหากหญ้านะครับเนี่ย หากกล้วย สวัสดีครับ Chang-cx เกษตรตามประสา วันนี้จะมาอัปเดตกล้วยนะครับ อายุก็ประมาณ สามเดือนนะครับนะ อายุเพิ่นประมาณสามเดือน ไอ้เพิ่นก็ บ่ค่อย จะใหญ่ปานใดนะครับว่าง่ายๆบ่สมวัยเพิ่น เพิ่นจะงักการเจริญเติบโตไปนะครับ ช่วง ช่วงที่แรกครับ ตอนปลูกครับ ไอ้ พายุเข้า เสียหายไป หลายเติบครับ อันนี้ก็ ที่เห็นก็จะเป็นตัวที่มันเหลืออยู่ ก็บ่รู้ว่า จะรอด ไปฮอดได้กินหมากกินหน่วยเพิ่นหรือเปล่านะครับนะ อันนี้กล้วยอายุประมาณสามเดือนนะครับ เดี๋ยวพาไปชม จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมจะกบโคนนะครับ อันนี้ กบเฉพาะต้นไหนที่เพิ่น สูงเนี่ยนะครับนะ ต้นไหนที่ บ่สูงก็จะบ่ได้กบโคนนะครับ อันนี้กบแต่เฉพาะต้นไหนที่มันสูง น้ำหวานนะครับนะ อันนี้บ่ทันได้กบโคนนะครับนะ ไอ้ที่ ปัญหาที่เจอเลยครับ ก็คือปลูกในหน้าฝนเนี่ย กล้วยเพิ่นค่อนข้างจะเน่านะครับนะ อีกอย่างหนึ่ง ผมปลูก ผมเฮ็ดเป็นคูก็จริงแต่ว่าปลูกเนี่ย ปลูกข้างคูครับ ก็เลยกลายเป็นผิดพลาดไปบักอย่างใหญ่ กล้วยมันอึมน้ำนะครับ มันเน่า ถ้าปลูกอยู่กลางนี่ คิดว่าน่าจะรอดหลายกว่านี้นะครับนะ นี่ตัวนี้ผมก็กบโคนนี่นะครับ กบโคนใส่ปุ๋ยนะครับนะ กบโคนแล้วก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยผมจะใส่ เดือนละเทื่อ ต้นไหนใหญ่นะครับต้นน้อยๆผมจะใส่ สองอาทิตย์เทื่อหนึ่งครับ ต้นละกำมือครับนะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับ อันนี้ก็กบโคนแล้วนะครับนะ อันนี้จะกบโคนนี่ ผมจะกบอยู่สองรอบนะครับ ในช่วงที่เพิ่นอายุ นี่แหละครับไอ้ สองเดือนสามเดือนแล้วก็ช่วงอีกทีหนึ่งช่วงสี่ สี่เดือนห้าเดือนนะครับ จะกบอีกทีหนึ่ง อันนี้มีเหตุผลนะครับในการกบโคน ก็จะส่งผลดีนะครับนะกบโคน อันนี้ต้นยังน้อยอยู่นะครับ ก็บ่ได้กบโคนเพิ่น อันนี้ต้นนี้จะเป็นต้นที่สมบูรณ์กว่าหมู่นะครับ อันนี้จะเป็นต้นที่สมบูรณ์ กว่าหมู่ใน สวนนี้นะครับนะ แล้วก็ตามอายุเพิ่นครับสามเดือน ถือว่าโอเคกว่าหมู่แล้วครับต้นนี้ ถือว่ามีกำลังใจขึ้นมาเนี่ยนะครับ เห็นเพิ่นงาม อันนี้ก็จะเป็น ขึ้นมาที่หลัง อันนี้ผมย้ายขึ้นมานะครับ อันนี้ย้ายขึ้นมา ที่แรกเพิ่นอยู่ตรงนี้นะครับนะ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้จะเป็นเพิ่นจะอึมน้ำนะครับ บัดนี้ เฮ็ดให้เพิ่นบ่เจริญเติบโตเลยครับ ผมก็เลยย้าย ย้ายขึ้นมาเพิ่นก็แทงใบแทงหยังออก ว่าง่ายๆหากเพิ่นบ่เน่านะครับ หากเพิ่น พอดีกับเพิ่นว่าซั่นซะ แต่เพิ่นค่อนข้างที่จะ บ่มักน้ำขังนะครับ มักน้ำไหลผ่านแต่บ่มักน้ำขัง กล้วยนะครับ กล้วย อันนี้เป็น น้ำว้านะครับนะ แล้วก็จะมี รุ่นเดียวกันนะครับ อายุสามเดือน แต่ว่า เพิ่งจะแทงใบออกมานะครับนะ เนี่ย น้ำว้าคือกันนะครับเนี่ย อายุสามเดือนนะครับเนี่ย สามเดือนกว่า เพิ่งจะแทงใบขึ้นมา ที่แรกนึกว่าจะ เน่าไปแล้วนะครับ เห็นดำไปเลยเนี่ย ว่าเพิ่นเพิ่งจะแทงใบขึ้นมาได้ประมาณ สองอาทิตย์นี่แหละครับ จึงเห็นเพิ่น อันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง ว่าเป็นหยัง เราจั่งกบโคนนะครับนะ กบโคนมันดีหม่องใดเลยครับ ไอ้การกบโคนเนี่ย มันจะเฮ็ด เฮ็ดให้กล้วยเพิ่น รากพวกหน่อเพิ่นจะจะบ่เห็นแสงนะครับ อันนี้เพิ่นจะเฮ็ดให้เพิ่น แตกหน่อ แล้วก็กอใหญ่นะครับนะ แล้วก็เพิ่นจะหาอาหาร ค่อนข้างที่จะหาอาหารได้ ว่าง่ายๆดิ้นรนนะครับ ดิ้นรนในการหาอาหารหลายขึ้น นี่ครับเห็นบ่ครับ อันนี้บ่ทันได้กบโคนนะครับเนี่ย สังเกต สังเกตเบิ่งดีๆนะครับ สังเกตเบิ่ง พื้น เห็นบ่ครับ เห็นบ่เนาะ นี่ครับ นี่คือหากเพิ่นครับ นี่ นี่คือหากเพิ่น บอกง่ายๆว่าหากเพิ่นจะลอยนะครับ เราก็เลยต้องกลบโคน นี่เห็นบ่ครับ หากเพิ่นจะลอย เราก็เลยจำเป็นต้องกลบโคนนะครับนะ ไอ้ที่เขาเอิ่นโคนลอยโคนลอยนะครับ นี่ นะครับนี่หากเพิ่นนะครับเนี่ย มันหากหญ้านะครับเนี่ย หากกล้วย พอเรากลบโคนแล้วบัดนี้มันก็กลบโคนแล้วใส่ปุ๋ยตามนะครับ กลบโคนแล้วจัก สองสามมื้อก็ได้ครับเพื่อให้ดินเพิ่นแห้ง ให้ดินเพิ่นแห้งให้ดินเพิ่นหมังนะครับนะ บัดนี้เราก็จั่งใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยนี่บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่ไอ้ กลาง ข้างต้นเพิ่นนะครับผมจะใส่รอบรอบรอบนอกครับ รอบนอก ประมาณสองคืบครับจากต้นผมใส่ เอาง่ายๆประมาณวงนี้นะครับเนี่ยวงเศษ เศษใยตาลนี่นะครับอันนี้เป็นเศษใยตาลนะครับผมเอามาใส่ ป้องกันบ่ให้หญ้าเกิดนะครับอีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็จะได้ปุ๋ยจากเศษใยตาลนำนะครับนะ ปุ๋ยจากเศษใยตาลนี่จะเป็นปุ๋ยธาตุไนโตรเจนนะครับ จะประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหอมทอง <laughs> หอมทองอายุ สามเดือนนี่นะครับแต่ว่า ตอนผมได้มานี่มีแต่หน่อเท่ากำปั้นนะครับนะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับบ่ใหญ่เลยนะครับ ผมอาจจะ เป็นเทื่อแรก ที่ได้ปลูกหอมทองนะครับ ต้นเพิ่นบ่ค่อยโอบ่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 โอเคเลยนะครับ ติดแต่ว่าบ่บ่ใหญ่ บ่โตครับ อันนี้จะเป็น ขนุนนะครับบักมี่ บักมี่น้ำผึ้งนะครับ อันนี้บักมี่น้ำผึ้ง ปลูกไว้ขายได้กินนะครับ นี่ครับ บ่มีต้นว่า ไอ้ บ่มีต้นใหญ่ปานใดเลยครับไอ้ให้ ต้นนี้ ที่แรกดำไปเลยครับนึกว่าจะตายแล้ว แต่ก็ยังรอดอยู่ นี่ครับ นี่เป็นหอมหอมทองปทุมนะครับนะ ผมได้มามีแต่หน่อทอกำปั้นนี่หน่ออีหลีเลยครับ เป็นหน่อเลยนะครับ มันเป็นต้นได้มาเป็นหน่อ จะมีต้นนี้แหละครับใหญ่กว่าหมู่ หอมทอง ที่เหลือก็บ่มีหยัง ส่ำ หน่อกล้วยเอามาปลูกซื่อๆครับนะ บ่รู้ว่าสิได้กินบ่บุ ก็ต้องรอเบิ่งอีกทีนะครับนะอันนี้ก็ใส่ปุ๋ยให้เพิ่นอยู่นะครับนะบ่แม่นว่าบ่ใส่ ก็ใส่ตามขนาดเพิ่น ต้นน้อยก็ใส่น้อยนะครับ อันนี้เพิ่งได้แทงออกก็มี สามเดือนนะครับนี่ หอมทองปทุม สั่งมายี่สิบหน่อครับ สั่งมายี่สิบหน่อ เจอแดดเข้าไปก็จะเหี่ยวเนี่ยแหละครับพายุเพิ่งจะออกไปนะครับ อันเนี้ย หอมทองนะครับนะ <laughs> นึกว่ามันหวาน บ่แม่นนะครับนี่กล้วย จะประมาณนี้นะครับนะ มันมี มีพอได้เบิ่งอยู่นะครับนะ มันยังเหลือพอได้เบิ่งอยู่ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้าผมก็จะไล่ อีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์ผมก็จะไล่ กบโคน ในส่วนที่เหลือนะครับนะ จะใส่ปุ๋ย ต้นใดใหญ่ก็เดือนละเทื่อนะครับต้นใด บ่ค่อยโตก็เราก็ใส่ เดือนละสองเทื่อนะครับเพื่อให้เพิ่นใหญ่ทันกัน ประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวช่วง กบโคนเทื่อที่สองเดี๋ยวจะ มาอัปเดตให้เบิ่งใหม่นะครับนะว่าเพิ่นจะ ขนาดเพิ่นจะส่ำใดแล้ว มันจะเหลืออีกจักต้นนะครับนะจะเป็นตาได้กินหมากกินหน่วยเพิ่นบ่นะครับนะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ